สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากดยืนยันรับสิทธิ์คนล่ะครึ่งสำหรับคนเก่ากันนะคะ เอาง่ายๆสั้นๆนะคะ ก่อนอื่นเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังเลยค่ะ กดเข้าไปในแอปเป๋าตัง เสร็จแล้วให้อัปเดตแอปพลิเคชันก่อนนะคะ ถ้าเราใครอัปเดตแล้วก็ไม่เป็นไรกดเปิดได้เลย แต่ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ต้องอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะคะ Android เข้าไปใน Play Store iPhone กดยืนยันได้เลยนะคะ จากนั้นก็รอ พออัปเดตเสร็จก็กดเข้าไปในแอปเป๋าตังได้เลย แล้วก็กรอกรหัส หก หลักของเราที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ พอกดรหัสเข้าไปก็รอระบบแอปเป๋าตังดาวน์โหลด จากนั้นกดเข้าไปที่สิทธิคนล่ะครึ่ง อ่านรายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆของโครงการคนล่ะครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดยอมรับ แล้วให้กดยืนยันก่อนนะคะ ก็คือติ๊กถูก แล้วกดยืนยันค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาให้เรากรอกรายละเอียดข้อมูลของเราอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ให้ใส่ชื่อเบอร์โทรนะคะ รายละเอียดต่างๆเลยนะคะ เป็นหน้าที่การงานของเรานะคะ วันเดือนปีเกิดของเรา ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราผูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เอามาใส่กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนใหม่ค่ะ พอกดลงทะเบียนใหม่เสร็จเรียบร้อย เขาจะให้เราส่งรหัส โอ ที พี มาที่เบอร์โทรศัพท์ พอเราได้รหัส โอ ที พี จากเบอร์โทร ก็เอารหัสที่ได้มากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ เอารหัสที่ส่งมาจากเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ มายืนยัน เสร็จเรียบร้อย ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว ระบบกำลังตรวจสอบภายใน สาม วัน แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เราออกจากแอปพลิเคชันทั้งหมดเลย แล้วก็ลองกดเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง ตรงที่สิทธิคนล่ะครึ่ง ถ้ามันขึ้นข้อความมาบอกว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้ เนื่องจากหมายเลขบัตรนี้ได้ลงทะเบียนแล้ว และอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล แค่นี้หมายถึงว่าเราลงทะเบียนยืนยันสำเร็จแล้ว ก็เพียงแค่รออีกสามวันแล้วเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเราได้ชัวร์หรือเปล่าเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทำตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ